สวัสดีครับ นี่ผม Jameindy นะครับ อยู่ในเกม Zworld Open World สำหรับเกมตัวนี้นะครับ เป็นเกมมือถือ Open World เอาชีวิตรอดที่ผู้เล่นจะได้ผจญภัยและการเอาชีวิตรอดภายในเกมมาพร้อมแผนที่แบบ Open World ด้วยนั่นเอง เดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิก โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือเอาชีวิตรอดจากซอมบี้นั่นเองนะผู้ชมที่ทางค่ายเกมนะครับเขาทำการ remaster ตัวเกมใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงทางด้านกราฟิกของตัวเกมใหม่ หรืออะไรแบบนี้นะแอนิเมชันการเคลื่อนไหวของตัวละคร ภาพกราฟิกในเกมนี้นะครับจะมาเหมือน polygon เนาะสำหรับตัวละครนั่นเองคุณผู้ชมครับนี่ครับตัวละครที่เราคุ้นหูคุ้นตา แล้วก็มาถึงก็เจอมอเตอร์ไซค์นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปขับมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวผมลองสำรวจรอบๆนี้ดูก่อนว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมไหมกระโดดได้ไหมอ่ะนี่ครับโดดได้โอเคดูก่อนว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมไหมเออม้วนลงไปเดี๋ยวเราวิ่งสำรวจก่อนนะครับมันเหมือนจะเปิดแผนที่ไม่ได้มั้งมีบอกแค่ว่าเออมันสามารถเปิดไอตัว จี พี เอส ได้นะครับว่าสมมติว่าร้านนะครับตรงนี้อยู่ตรงไหนร้านอาหารอยู่ไหนแคมป์อยู่ตรงไหนนะครับเราสามารถเปิดตัวที่มันแนะนำได้นะครับเนี่ยเนี่ยที่เราเปิดก็คือตรงเนี้ยเราอยู่ที่แคมป์อยู่แล้วนะครับนะอันนี้จะเป็นแคมป์เราเนาะโอเคมอเตอร์ไซค์ขับได้ไหมเอ่ยอ้าวเอานี่ไงไม่มีเสียงขับมอเตอร์ไซค์เหมือนไอ้เดกอนหรือเปล่าไม่มีเสียงมอเตอร์ไซค์นะครับนะเราออกมาเอ่อภายนอกได้แล้วนะครับก็คือตรงนี้เนาะที่เป็นฐานนะครับด้านนอกนะครับก็จะมีพวกเหล่าซอมบี้ที่เราสามารถฟาร์มทรัพยากรได้แต่รถมอเตอร์ไซค์ผมที่เราขับเมื่อกี้นะครับมันติดอ่ามันติดรั้วไปแล้วเราชนปุ๊บแล้วล้อมันเข้าไปแล้วมันก็ขับต่อไม่ได้เราก็วิ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวลองมาสำรวจเอ่อด้านนอกดู
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center จะหมัดจะมือจะอะไรก็เข้ามานี่แน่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 มันมีอะไรอีกมันเก็บอะไรได้ไหมหายไปซอมบี้หายไปคือผมไม่ชอบอย่างเดียวก็คือไอตัวเอ่อทัชสกรีนของตัวเกมไอตัวเคลื่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นการวิ่งการเดินอะไรแบบนี้มันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับปุ่มนะปุ่ม D-pad อะนี่ครับกระโดดถีบได้ด้วยนะ <laughs> ยังโหดอะ มา มีอะไรให้เราฟาร์มไหมเนี่ย จัดการซอมบี้กัน นี่แน่ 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 ทะลุเข้าไปสิ นี่แน่ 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 เรียบร้อย คือไม่ต้องกลัวเลยนะ ตัวละครเราแม่งอย่างโหดอะ มา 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 มากระโดดถีบด้วยนะ นี่แน่ เฮ้ย คือมันไม่มีอะไรให้เราฟาร์มจริงดิ พยายามเข้ามาหรือว่าเดินหาทรัพยากรแล้วนะครับ แต่ทรัพยากรมันอยู่ไหนวะ อ่าฮะ นี่ไง เก็บได้ประมาณหนึ่ง เอ่อ เป็นพวกกระป๋อง นี่ไง นี่แน่ โอเค เรียบร้อยแบบชิวๆไปนะครับ เนี่ยมันจะเป็นทรัพยากรแบบเนี้ย เราสามารถ เอ่อ เก็บได้แล้วก็ลองดูไอเทมที่กระเป๋านะครับ ว่าเราเก็บอะไรมาได้บ้างนะ บางอันกินได้ก็กินไปก่อน เจอแต่ของกินเนาะ พวกอาวุธอะผมว่าน่าจะต้องหา เอ่อ เงินไปซื้อร้านค้าหรือเปล่า รู้สึกมันไอ้นี่เกินนะ หายากเกินไปนะ แล้วเรามาแบบนี้ไม่ได้เอารถมอเตอร์ไซค์มาด้วย เวลากลางคืนมันจะค่อนข้างมืดนะ ไม่ได้มืดธรรมดานะ มืดมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เกมนี้มันสามารถเล่นออฟไลน์ได้นะ เออ ถือว่าดีอยู่นะครับ ที่เขาทำการ remaster ตัวเกมใหม่ นะครับ เอาเฮ้ย ผมไม่ชอบแค่ตอนบังคับการวิ่ง อะไรพวกนี้แหละ การเดินอะไรแบบนี้ ถ้าไม่กด D-pad ค้างไว้อะ แทบจะแบบ เดินยากมาก ในความคิดเห็นส่วนตัวนะ แล้วบ้านที่ใส่ object มาเนี่ย แม่งไม่มีอะไรเลย มีแต่ตัวบ้านไม่มีของให้ เนี่ย ไม่มีของให้ฟาร์มเลย พี่ก็จะ random item โหดเกินนะ เปิดให้เราฟาร์มของมาดิ อันนี้ก็ไม่มี ถ้าเป็นเวลากลางคืนด้วย มืด มืดจนเซ็งอะ ตาลายตาลายนะ ทั้งในมือถือแล้วก็ใน เอ่อ การ์ด capture ที่อัดมานะ ภาพมันจะค่อนข้างมืดนะ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่มันทำอะไรไม่ได้นะ เอ่อ มีแต่เราซอมบี้ ซอมบี้ นี่แน่ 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 จะกระโดดถีบเขาหน่อย อันนี้คือ อ๋อ มันมีวิ่งเร็วกว่านี้อีก ไอ้ผมก็วิ่งปกติ นี่ไง มีวิ่ง วิ่งแบบเร็วขึ้น นิดนึง โอ้โห พี่จะทำ ตึกมาทำไมเยอะแยะ <laughs> เอาไม่ ไม่มีอะไรเลย เริ่มจะเป็นตอนกลางวันแล้วนะครับ stamina มันมีไหมเนี่ย มันวิ่งแบบขนาดเนี้ย แต่ map ก็ใหญ่ใช้ได้อยู่นะครับ เรามาจากตรงนู้นนะ เดี๋ยวเราไป วิ่งกันต่อครับ หาของฟาร์มนะ จริงๆ เสียดาย รถแม่งติด ขี้เกียจ reset เกม เริ่มใหม่แล้วก็หาของอะไรไม่ได้เลยนะ หาได้แค่ เขาเรียกอะไรนะ มันก็ไม่ได้มีประโยชน์เท่าไหร่นะ โอ้โห มันเป็นบ้านหลอก ค้างอย่างเงี้ย นี่เป็นเวลากลางวันแล้วนะครับ ไอ้บุรุษหัวล้านคนนี้นะครับ กำลังวิ่งไป กำลังวิ่งไปจ้า ตึกข้างหน้ารอข้าก่อน คือผมว่ามันก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอะนะ มันจะทำตึกมาทำพระแสงเลเซอร์อะไรเยอะแยะ เนี่ย แล้วมันก็มีแค่กองขยะ แล้วมันไม่มี item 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 วันนี้เหมือนเราวนกลับมาตึกแรกๆเลยหรือเปล่าวะเนี่ย คล้ายๆนะ แต่ไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้ my god คือถ้าเล่นเกมนี้ก็ต้องทำใจนะ เขาถ้าน่าทำ Object Set ระบบตัว Random อะครับ มาแบบ ให้เราหาของยากเนาะ นี่นี่นี่เจอไอเทม โอ้โห เพิ่งเจอนะครับ ปลากระป๋องมั้ง ไม่ drop อาวุธไม่ drop อะไรด้วยนะ แต่ว่าตัวละครมันยังโหดอะ กระโดดถีบได้นะครับ เนี่ย เพื่ออะไรเนี่ย วางไว้กระป๋อง <laughs> เออ เซ็งเซ็งเซ็ง จริงๆ เปิดกระเป๋าด้านขวาบนได้นะครับ ถ้าเราจะหาจุดกลับเนาะ ร้านอาหาร เซิร์ฟเวอร์แคมป์นะครับ บ้านต่างๆ อะไรแบบนี้นะครับ เราสามารถใช้ตัวระบบนำทางตรงนี้ได้ เออ ถ้าจะใช้อะนะ ก็น่าจะพรีวิวตัวเกมประมาณนี้แล้วกัน ใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ